สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วิดีโอสาธิต อธิบายการทำงานของโปรแกรม Stack Smart Cafe นะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับ จะอธิบายถึงระบบที่ทุกท่านใช้กันมากเลยนะครับ คือระบบคูปองนะครับ ท่านสามารถเข้าจัดการระบบคูปองได้นะครับ จากเมนูจัดการนะครับ แม่แบบคูปองนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ท่านจะเห็นว่าโปรแกรมนะครับ จะแบ่งหน้าจอออกเป็นสามหน้าจอหลักคือหนึ่งนะครับ คูปอง template สองคือ create คูปองนะครับ และสามสุดท้ายนะครับ คือ print คูปองหรือพิมพ์คูปองนะครับ ขั้นตอนก็จะแบ่งเป็นสาม step ง่ายๆเลยนะครับ คืออย่างแรกคือสร้างแม่แบบขึ้นมาก่อน จากนั้นก็สร้างคูปองตามแม่แบบที่เลือก แล้วก็จบด้วยขั้นตอนการพิมพ์นะครับ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับ คือขั้นตอนการสร้างแม่แบบคูปองนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ โปรแกรมจะสร้างคูปองนะครับ แม่แบบเนี่ยนะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด สอง อย่างเป็น default ขึ้นมาก่อน สมมติท่านต้องการเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ท่านกดที่เพิ่ม จากนั้นใส่ชื่อแม่แบบของคูปองนะครับ หรือก็คือชื่อที่จะปรากฏอยู่ในคูปองเวลาพิมพ์นะครับ จากนั้นรหัสแม่แบบคูปองนะครับ จะเป็นคำนำหน้าของ ไอ ดี นะครับ ที่ User จะนำไปกรอกนะครับ ที่เครื่องให้บริการนะครับ คือตรงนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเรากำหนดคำว่า ซี พี ตรงนี้นะครับ เวลาคูปองสร้างขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่ลูกค้ากรอกข้อมูลนะครับ หรือล็อกอินของเขานะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า ซี พี แล้วอาจจะตามด้วยหมายเลขคูปองที่ running ไปหรือว่าแตกต่างกันไปนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง สี่ ก็แล้วแต่ที่เรากำหนดนะครับ สรุปก็คือ รหัสนำหน้า ไอ ดี ของ user ที่ใช้ในการล็อกอินเพื่อใช้งานคูปองนะครับ ราคาขายนะครับ ก็คือมูลค่าเงินที่จะให้เข้าสู่ระบบนะครับ คูปองใบนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ผมตัวอย่างเช่น ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็มูลค่าของคูปองนะครับ เราสามารถทำโปรโมชั่นในลักษณะที่ว่าคูปองราคา ยี่สิบ นะครับ แต่ว่ามูลค่าของคูปองเนี่ย อาจจะเป็น สามสิบ คือมากกว่าราคาขายนะครับ ตรงจุดนี้สามารถทำได้ จากตัวอย่างผมขอให้มูลค่าคูปองเท่ากับราคาขายนะครับ คือ ยี่สิบ ต่อไปนะครับ กำหนดวันหมดอายุ คูปองสามารถ ถูกยกเลิกได้สองกรณีนะครับ คือหนึ่งนะครับ หมดเวลาหรือว่าจำนวนเงินมูลค่าคูปองนะครับหมด สองคือคูปองหมดอายุ อย่างเช่นเรากำหนดวันหมดอายุไว้หนึ่งวันนะครับ ก็คือนับนับนับจากที่เขาซื้อคูปองไปและล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ นับจากนั้นไปอีกหนึ่งวัน คูปองจะหมดอายุโดยไม่สนใจว่าเขาใช้งานครบตามเวลาจำนวนหรือว่าตามมูลค่าคูปองหมดแล้วหรือยังนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการกำหนดประเภทของคูปองนะครับ คูปองจะบอกจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับ คือจำกัดเวลาเริ่มคิดเมื่อใช้งานครั้งแรกนะครับ หมายความว่า เวลาจะเริ่มนับเมื่อ user นะครับที่ซื้อคูปองไปสามารถล็อกอินและผ่านเข้าใช้งานระบบได้เป็นครั้งแรก เวลาก็จะเริ่มนับนะครับ สามารถกำหนดได้เลยนะครับ อย่างเช่น เรากำหนดไปว่าคูปองหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ให้กำหนดไปเลย ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมง หรือ จะให้ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาที ก็สามารถกำหนดได้ หรือหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งเดือน คือถ้าเกิดกำหนด ผมยกตัวอย่างนะครับ ลักษณะนี้จะหมายความว่าคูปองใบนี้ใช้งานได้หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงกับอีกหนึ่งนาทีนะครับ จับทั้งหมดมาบวกกัน โอเค นี่คือคูปอง ประเภทหนึ่งนะครับ มีคูปองอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือจำกัดมูลค่า คิดเมื่อเริ่มใช้งานครั้งแรกเหมือนกัน จำกัดมูลค่าเนี่ย จะอ้างอิงกับโปรโมชั่นนะครับ คือ เราเลือกได้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นแบบไหนชั่วโมงละเท่าไหร่ หรือนาทีละเท่าไหร่ คูปองแบบนี้นะครับ จะอิงกับมูลค่าของคูปองโดยตรง หมายความว่า ถ้าเกิดเป็นลักษณะคูปองจำกัดมูลค่า คูปองมีมูลค่า ยี่สิบ บาทใช่ไหมครับ สมมุติเขาใช้งานไป สอง นาที แล้วเลือกโปรโมชั่นคือนาทีละหนึ่งบาท นั่นหมายความว่า เขาใช้งานไป สอง บาท ถูกไหมครับ สอง บาทนี้จะถูกหักจากมูลค่าของคูปอง ยี่สิบ บาท เหลือ สิบแปด บาท คราวนี้เนี่ย คูปองจะหมดอายุหรือใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ย ก็เมื่อเขาใช้ได้ ไปครบ ยี่สิบ นาที หรือไม่เกิน หนึ่ง วัน ลักษณะการทำงานก็คือจะหักจากจำนวนเงิน ที่คูปองใบนั้นๆมี แต่ถ้าเกิดเป็น ลักษณะของคูปองแบบจำกัดเวลานะครับ มูลค่าของคูปองตรงส่วนนี้จะไม่ถูกคิดเลย มันจะเป็นเราจะใช้แค่ราคาขายเพื่อเป็นส่วนอ้างอิงในการนำเงินเข้าระบบ แต่เวลาจะถูกตัดจากจำนวนชั่วโมงที่มี ผมยกตัวอย่างเช่น เขาใช้งานไปสองนาที ถ้าเกิดเป็นคูปองแบบจำกัดเวลานะครับ เมื่อมีเวลาใช้งานหนึ่งชั่วโมงหรือเรียกสั้นๆก็คือหกสิบนาทีใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดใช้งานไปสองนาที เวลาจะตัดไปสองนาที หนึ่งชั่วโมงก็จะเหลือห้าสิบแปดนาที เมื่อเขาใช้อีกหนึ่งนาทีก็จะเหลือห้าสิบเจ็ดก็คือจะตัดไปเรื่อยๆตัดเวลาไปเรื่อยๆจะแตกต่างจากแบบล่างที่ตัดจากจำนวนเงิน จำกัดเวลาเนี่ยนะครับจะตัดจากจำนวนเวลาแทนถ้าเกิดเวลาหมดหรือว่า ใช้ไม่ทันวันหมดอายุคูปองก็สามารถไม่สามารถใช้งานได้ จากตัวอย่างนะครับเราก็จะกำหนดเป็นจำกัดเวลานะครับ จากนั้นเมื่อกำหนด ข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดที่ปุ่มตกลง เราก็จะได้คูปอง ที่ชื่อว่าคูปองหนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นแม่แบบของมัน โดยมีโค้ดว่า ซี พี นะครับ คราวนี้สังเกตนิดนึงคือจะเห็นว่า จะมีเครื่องหมายเช็คถูกใช่ไหมครับตรงส่วนนี้ท่านสามารถกำหนดได้ที่ค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นจะมีผลเมื่อไหร่จะมีผลเมื่อ ท่านกำหนดเป็นค่าเริ่มต้น คูปองประเภทนี้นะครับ จะถูกนำไปแสดงบน list เป็นค่าเริ่มต้นไว้เลยท่านจะไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเลือกให้เสียเวลา สำหรับการกำหนด ค่าเริ่มต้นตรงส่วนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องการให้คูปองใบไหนหรือคูปองที่ขายบ่อยๆนะครับ ก็ให้กำหนดคูปองใบนั้นเป็นค่าเริ่มต้น ต่อไปเลยนะครับหลังจากที่ เราสร้างแม่แบบคูปองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะครับคือการสร้างคูปอง เมื่อเรามีแท่นพิมพ์นะครับหรือแม่แบบของคูปองเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเลือกว่าท่านต้องการสร้างคูปองจากแม่แบบตัวไหนนะครับ จากตัวอย่างเราจะเลือก แม่แบบที่เราสร้างขึ้นมา ล่าสุดนะครับ คำนำหน้า ไอ ดี ในข้อกำหนดนะครับความยาวของ ไอ ดี เท่ากับหก ท่านจะเห็นว่าตัวอย่างคูปองก็คือ ไอ ดี ที่ลูกค้าจะได้รับไปก็คือ ซี พี ก็คือคำนำหน้านะครับ สองตัวนี้ จะคงที่ทุกตัวคูปองทุกตัวจะเหมือนกัน ความยาวของ ไอ ดี เท่ากับหกก็หมายความว่า ไอ ดี นี้มีความยาวทั้งหมดหกตัวอักษรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นกำหนดให้รันรหัสอัตโนมัติ มันหมายถึงว่า โปรแกรมจะสั่งรันรหัส เองอัตโนมัติท่านไม่จำเป็นจะต้องกำหนดหรือท่านจะกำหนดเองก็ได้ว่าจะให้รันเริ่มต้นจาก หมายเลขเท่าไหร่ และสิ้นสุดที่หมายเลขเท่าไหร่ กรณีนี้ผมกำหนดเป็นอัตโนมัติก่อนนะครับ จากนั้นกำหนดจำนวน ที่จะสร้างนะครับอย่างเช่น สิบใบนะครับ แล้วเลือกที่สร้าง โปรแกรมจะยืนยันความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นจะบอกมาว่าสร้างคูปองสำเร็จและไม่สำเร็จกี่ใบ ตรงส่วนนี้นะครับ ขอให้ท่านสังเกตทุกครั้งนะครับเวลาที่ท่านสร้าง การสร้างคูปองไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะเกิดจากกรณีที่ท่านกำหนดความยาว ไอ ดี สั้นไปผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าท่านกำหนดความยาวของ ไอ ดี มีค่าเท่ากับสอง ถ้าเกิดท่านกำหนดความยาวของ ไอ ดี มีมีค่าเท่ากับสองหรือต่ำกว่านี้นะครับ คูปอง คูปองเนี่ย จะมีแค่คำว่า ซี พี คราวนี้ทุกครั้งที่ท่านสร้างเนี่ยคูปองทุกใบก็จะมี ไอ ดี ว่า ซี พี ทำให้เนี่ยท่านไม่สามารถสร้างได้ แล้วโปรแกรมก็จะแจ้งว่าสร้างสำเร็จศูนย์ใบไม่สำเร็จสิบใบ เพราะฉะนั้นความยาวของ ไอ ดี นี้มีความสำคัญครับ อย่ากำหนดให้สั้นเกิน แต่ถ้าเกิดกำหนดให้ยาวเกินก็คือลูกค้าก็จะพิมพ์กันนานหน่อยครับ จากนั้นท่านสามารถดูคูปองนะครับที่ท่านสร้างมาได้ทันที สิบใบที่ท่านสร้างสำเร็จนะครับ ก็จะคือคูปองรหัส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมรันรหัสให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้ว password ก็จะถูก random ขึ้นมา จากนั้นนะครับ เราสร้างคูปองเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการพิมพ์คูปอง ให้ท่านเลือก template หรือแม่แบบของคูปองนะครับ ที่ท่านต้องการพิมพ์ จากนั้นสถานะการพิมพ์นะครับ ท่านสามารถเลือกได้สองสถานะ คือพิมพ์คูปองเปล่านะครับจำนวนสิบใบ พิมพ์คูปองเปล่าคืออะไร คูปองเปล่านะครับ คือ คูปองที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ใช้ในกรณีที่ท่านต้องการจดรหัส ไอ ดี ของท่าน หรือคูปองที่ท่านสร้างมาลงไปเองนะครับ โดยไม่ต้องการให้ระบบพิมพ์ลงไปให้ จะเห็นว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลย จะมีแต่ข้อมูลชื่อร้านของท่านอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ Contact นะครับ ตรงส่วนนี้กำหนดในส่วนของตัวเลือกทั่วไปนะครับ General ท่านสามารถกำหนดได้ว่า ที่อยู่เบอร์ติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์ กรณีที่ลูกค้าทำของใช้ส่วนตัวสูญหายสามารถติดต่อเบอร์ร้านได้นะครับ หรือเงื่อนไขในการใช้คูปองอย่างเช่น คูปองใบนี้ซื้อไปแล้วไม่สามารถคืนได้ แจ้งให้ลูกค้าว่าคูปองหมดอายุภายในเจ็ดวัน ก็แล้วแต่ครับ ต่อไปนะครับ สถานะการพิมพ์อย่างที่สองนะครับ คือพิมพ์คูปองที่สร้างใหม่ พิมพ์คูปองที่สร้างใหม่ก็จะอ้างอิงจากคูปองที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดพิมพ์ คูปองระบบนะครับ ก็จะดึงข้อมูลของคูปองทุกใบนะครับ ที่ถูกสร้างใหม่ตามแม่แบบคูปองที่เลือกไว้นะครับ ที่เราดูกันเมื่อกี้ก็คือ ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไปเรื่อยเลยนะครับ จนถึง ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ พร้อม password นะครับ จากนั้นสามารถพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ได้เลยครับ จะเห็นว่าลักษณะของคูปองจะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ กรณีที่ท่านต้องการออกแบบเองนะครับ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Design ถ้าจะเห็นว่าจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Smart Report Designer Lite นะครับ ตัวนี้จะใช้ในการออกแบบคูปองนะครับ กรณีที่ ท่านอาจจะมีแนวคิดหรือต้องการออกแบบคูปองให้เปลี่ยนไปจากที่ default ของโปรแกรมหรือมาตรฐานของโปรแกรมนะครับ มีข้อสังเกตนิดนึงครับ ส่วนที่เขียนว่า don't change เนี่ยนะครับ หมายถึงว่า ท่านห้ามลบ ให้ออกไปนะครับ แต่ท่านสามารถโยกย้ายตำแหน่ง เปลี่ยนสี เปลี่ยนขนาด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นอกเหนือจากการลบลงไปนะครับ fix ก็เหมือนกันครับ ท่านต้องคงไว้อย่าลบออกไป หลังจากท่านแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเลือกที่ไฟล์ Save จากนั้นนะครับ ไปที่ Directory ที่ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ไดรฟ์ C โปรแกรมไฟล์ Control Server นะครับ แล้วให้ท่านเลือกที่ ไฟล์ที่ชื่อว่า ar underscore coupon นะครับ เลือกที่ Save ตอบ yes นะครับ ท่านก็จะได้คูปองใบใหม่ที่ท่านดีไซน์ไว้ จากนั้นถ้าเกิดท่านต้องการพิมพ์คูปองนะครับ ที่สร้างใหม่ด้วยรูปแบบที่ท่านดีไซน์ไว้นะครับ ให้ท่านนำ option ใช้รูปแบบพื้นฐานของโปรแกรมออกนะครับ แล้วกดที่ปุ่มพิมพ์ โปรแกรมจะดึงรูปแบบที่ท่านออกแบบไว้นะครับ มาแทนที่ ขอโทษอีกครั้งนะครับ สามขั้นตอนง่ายๆนะครับ หนึ่งคือ create แม่แบบคูปองก่อนนะครับ ซึ่งคูปองมีสองแบบคือจำกัดเวลาและจำกัดมูลค่านะครับ ตามที่ได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ สองคือ create คูปองนะครับ หลังจากสร้างแม่แบบแล้วจะต้องมา พิมพ์คูปองนะครับจำนวนตามที่กำหนด สามคือพิมพ์คูปองนะครับ จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอนต่อไปว่าทำไมถึงไม่พิมพ์ก็ได้ โอเคนะครับ คราวนี้ก็จบขั้นตอนการ สร้างแม่แบบสร้างคูปองและการพิมพ์คูปองนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการขายคูปอง และการนำคูปองไปใช้ครับ ให้ท่านออกมาที่หน้าจอของโปรแกรมหลักนะครับ ท่านจะเห็นว่า จะมีส่วน ที่เรียกว่าคูปองนะครับ ท่านสามารถเลือก ชื่อ ของคูปองที่อยู่ในระบบนะครับ ในที่นี้ก็หมายถึงชื่อแม่แบบคูปองนะครับ ให้ท่านเลือกมาหนึ่งชื่อ จากนั้นกดที่ปุ่มขาย ท่านจะเห็นว่า กรณีที่เราไม่พิมพ์คูปองออกมานะครับ ระบบ ในขั้นตอนขายคูปองเนี่ย ก็จะแสดงออกมาให้เห็นอยู่ดีว่าคูปองเนี้ยเป็นคูปองประเภทอะไร มีราคาเท่าไหร่ รหัส ไอ ดี ที่ใช้ในการล็อกอินและ password คืออะไร และถามการยืนยันว่าต้องการขายหรือไม่ คูปองทุกใบนะครับ ที่สร้างมาถ้าเกิดยังไม่มีการขายนะครับ ต่อให้ทราบ username และ password นะครับ ก็ไม่สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคูปองที่พิมพ์ไว้บน แคชเชียร์หรือว่า สถานที่ใดใส่ไว้ในกล่องแล้วโดยเห็นโดยทั่วไปนะครับถ้าเกิดยังไม่มีการขายจะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับทำให้ท่านสบายใจได้ว่า ลูกค้าเนี่ยครับจะไม่สามารถล้วงรหัสข้อมูลของคูปองนะครับออกไปใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาตได้นะครับ ครับต่อไปนะครับเมื่อกดที่ปุ่ม yes หรือหมายถึงการตกลงในการขายคูปองนะครับให้ท่านสังเกตนะครับ ที่ total ตรงจุดนี้นะครับ total ตรงจุดนี้นี่จะมีจำนวนเงินนะครับมาจาก สองเหตุการณ์นะครับคือการต่ออายุสมาชิกหรือการขายคูปองนะครับ สมมติว่าคูปองนี้ราคายี่สิบบาทนะครับ จำนวนเงินที่มีอยู่ก่อนหน้าคือแปดสิบนะครับถ้าเกิดผมกดขาย ท่านจะเห็นว่าจำนวนเงินจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยคือคูปองใบล่าสุดราคายี่สิบบาทบวกกับของเก่าอีกแปดสิบเพราะฉะนั้นผลรวมจะกลายเป็นหนึ่งร้อยและผลรวมทั้งหมดนะครับ จะเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท คราวนี้นะครับเราขายคูปองใบ เมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ท่านสามารถดูได้ว่า ประวัติการขายคูปองนะครับ นี่นะครับล่าสุดคูปองที่ขายคือ ซี พี ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ ขายไปเวลาเท่าไหร่ ต่อไปนะครับเมื่อขายเสร็จแล้วนะครับท่านสามารถนำคูปองใบนี้ ไปล็อกอินใช้งานนะครับได้เดี๋ยวผมจะสวิตช์หน้าจอไปที่เครื่อง Client นะครับ โอเคครับ คราวนี้เราพิมพ์คูปองที่เราเพิ่งขายไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับจากนั้นกดล็อกอิน ท่านจะเห็นว่า คูปองที่เรากำหนดไว้นะครับสามารถใช้งานได้หนึ่งชั่วโมง แล้วสามารถดูรายละเอียดได้นะครับว่าเป็นคูปองแบบไหนรหัสเท่าไหร่ประเภทแบบไหน เวลาที่เริ่มใช้งานนะครับ และเวลาสิ้นสุดหมดอายุการใช้งานนะครับตรงจุดนี้ก็หมายถึงที่เรากำหนดไว้นี่คือหนึ่งวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเริ่มใช้งานเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสองนาทีห้าสิบสามวินาทีใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบหก ก็จะหมดอายุการใช้งานเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสองนาทีห้าสิบสามวินาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่าระยะเวลาการใช้งานเนี่ยใช้งานได้เท่าไหร่ แล้วมีเวลาเหลืออยู่เนี่ยจำนวนกี่วัน และกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับตรงส่วนนี้ลูกค้าสามารถดูได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ กรณีที่ลูกค้านะครับต้องการเปลี่ยน password นะครับอาจจะไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถเปลี่ยน password ได้เลยนะครับโดยพิมพ์ username ซึ่งก็คือคูปอง ไอ ดี นะครับ จากนั้นพิมพ์ password ของเก่านะครับ ที่ได้มาเบื้องต้นนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ password ใหม่เข้าไป และกดที่ปุ่มเปลี่ยน password นะครับ ถ้าการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับโปรแกรมจะแจ้งขึ้นมา การล็อกอินครั้งต่อไปของ user คนนี้นะครับหรือคูปองใบนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตาม password ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็คือปลอดภัยแน่นอนครับสามารถเปลี่ยน password เองได้สามารถดูการใช้งานได้ครับ เวลาก็จะแสดงนะครับ จำนวนที่ใช้ไปหนึ่งนาทียี่สิบสองนาทีลูกค้าก็สามารถกดหยุด เมื่อกดหยุดนะครับ เครื่องจะกลับมาที่สถานะล็อกหน้าจอเหมือนเดิม พร้อมให้บริการต่อไป ครับอยู่ในสถานะพร้อมให้บริการ จะเห็นว่านะครับระบบคูปองนะครับ ค่อนข้างมีความสะดวกคือเมื่อเราสร้างคูปองจำนวนมากเก็บไว้แล้วนะครับเราก็ให้พนักงานเนี่ย ขายทิ้งไว้เลยหรือว่าขายขายตามจำนวนที่ลูกค้าซื้อจริงก็ได้นะครับ จะทำให้ไม่ต้องมานั่งคอยกดปุ่มเพื่ออนุญาตให้ลูกค้าใช้งานเอง มีความสะดวกมากนะครับ ต่อไปนะครับ ระบบ สองระบบนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคือระบบต่อและระบบคืนนะครับ สำหรับสองระบบนี้นะครับคือระบบต่อ หมายถึงว่าเราสามารถนำคูปองใบเดิมนะครับ มาต่ออายุการใช้งานได้ แต่มีเงื่อนไขนะครับสำหรับระบบต่อและระบบคืนเงื่อนไขเหมือนกันนะครับคือคูปองที่นำมาใช้งานได้เนี่ย จะต้องเป็นประเภทจำกัด มูลค่าเท่านั้นนะครับ หมายถึงหมายความว่าคูปองตัวอย่างที่เราสร้างมาก่อนหน้านี้นะครับไม่สามารถใช้งานกับระบบต่อและระบบคืนได้นะครับ ครับก็ จบ ลักษณะการทำงานโดยทั่วไปหรือโดยพื้นฐานนะครับของระบบคูปองนะครับต่อไปนะครับ จะมาถึงระบบการจัดการคูปองแบบรายละเอียดนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่เมนูจัดการนะครับ แล้วส่วนของ บริหารคูปองนะครับ ท่านจะเห็นว่าโปรแกรมแบ่ง ลักษณะการทำงานเป็นสาม สามส่วนนะครับ คูปอง time limit นะครับแบ่งแยกหมายถึงว่าคูปองอะไรก็ตามนะครับที่เป็นประเภทจำกัดเวลานะครับ จะถูกแสดงรายชื่อในนี้นะครับ อย่างเช่นคูปองที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ จะแสดงเลยว่าคูปองโค้ดอะไร password อะไรนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เราจะรู้หมดเลยนะครับ สถานะ enable หมายความว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ส่วน sale นี่หมายความว่าถ้าเกิดมีเครื่องหมายถูกไว้หมายความว่า คูปองใบนี้ถูกขายไปแล้ว เราสามารถดูการใช้งานได้นะครับโดยการเลือกคูปองนะครับ แล้วเลือกดูการใช้งานจะสามารถดูได้ว่า เขาใช้งานเวลาเท่าไหร่บ้างที่เครื่องไหนนะครับ ในลักษณะคล้ายกันนะครับ คูปอง Price Limit นะครับ ก็คือจะแสดงเฉพาะคูปองที่เป็นประเภทจำกัดมูลค่าเท่านั้นนะครับ สามารถดูการใช้งานได้เหมือนกัน ส่วนต่อไปนะครับ คูปอง Management นะครับ คูปอง Management นะครับ มีไว้สำหรับลบคูปองนะครับ ที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด ผมยกตัวอย่างเช่น คูปองอาจจะเก่าแล้วไม่ได้ขายแล้ว หรือว่าขายไม่ได้นะครับ ท่านจะลบได้จากเมนูนี้นะครับ เป็นการลบคูปองครั้งเดียวจำนวนมากๆนะครับ ที่เข้าเงื่อนไขที่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ คูปองที่สร้างก่อนวันที่ ถ้าเกิดท่านเช็คไว้ หมายความว่าคูปองอะไรก็ตามที่สร้างก่อนวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง ปี สองพันสี่ นะครับ จะถูกลบ โดยไม่สนใจเงื่อนไขอื่นๆเลยว่าขายหรือไม่ขายไปแล้ว แต่สมมติกรณีที่ท่าน เช็คตัวเลือกนี้เข้าไป ก็คือคูปองที่สร้างก่อนวันที่ ยี่สิบหก นะครับ และต้องขายไปแล้วด้วย ถึงจะถูกลบ หรือถ้าท่าน เช็คตรงส่วนนี้ คูปองที่ถูกใช้งานและถูกสร้างก่อนวันที่ ยี่สิบหก ถึงจะเข้าเงื่อนไขการถูกลบนะครับ ลักษณะการทำงานเป็น นำมาผนวกกันนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดท่านไม่ เช็คตัวเลือกใดเลยนะครับ หมายความว่าคูปองทุกใบที่อยู่ในระบบจะถูกลบนะครับ ถ้าเกิดกดปุ่มจัดการนะครับ โปรแกรมจะแจ้งว่ามีคูปองที่เข้าเงื่อนไขในการลบทั้งสิ้นกี่ใบนะครับ คุณต้องการดูหรือไม่ ถ้าเกิดท่านตอบตกลง โปรแกรมจะแสดงคูปอง ทั้งหมดนะครับ ที่เข้าเงื่อนไขมาให้ พร้อมทั้งชื่อของเขา เมื่อปิดไป คุณแน่ใจหรือไม่ตรงนี้หมายความว่าคุณแน่ใจหรือไม่ที่จะลบคูปองนะครับ ถ้าเกิดท่านกำหนดว่าใช้คูปอง template ตามที่กำหนดนะครับ ให้เลือกแม่แบบ จากนั้นกดปุ่มจัดการนะครับ ก็คูปองก็จะแสดงเฉพาะคูปองที่เข้าเงื่อนไขว่าเป็นคูปองที่ชื่อว่าคูปองหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือทั้งสิบใบ โดยไม่รวมว่าขายไปแล้วหรือไม่ขายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะ ลบเฉพาะคูปองที่ เป็นแบบนี้นะ แล้วยังไม่ได้ขายเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนต่อลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว กดปุ่มจัดการนะครับ ก็จะได้ทั้งสิ้นเก้าใบ โดยไม่รวมคูปองที่ขายไปแล้ว ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จบการ สาธิตการทำงานของระบบ แม่แบบคูปอง หรือการใช้งานระบบคูปองเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ